สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านโซนไทรน้อย ฟังก์ชันเป็นขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำมี terrace วันนี้เรามีมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านปิยวรารมย์เฟส สาม ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นฟังก์ชัน สอง ชั้นค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้ามาชมฟังก์ชันด้านในกันค่ะ ประตูบ้านนะคะทำเป็นบานสไลด์ บ้านหลังนี้แถมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ จะมีเซ็ตโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ พร้อมโซฟาหนึ่งตัวขนาดไซส์สองที่นั่งค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องใต้บันไดค่ะ ถัดไปเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ กว้างมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นบนนะคะ หรือว่าชั้นล่าง ชั้นล่างนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะ ปูกระเบื้องเต็มนะคะ สุขภัณฑ์จะเป็นโทนสีขาวโซนถัดมานะคะจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะจะมีการทำประตูกั้นนะคะ ป้องกันกลิ่นไว้ด้วยค่ะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศนะคะ เคาน์เตอร์นะคะ built-in เป็นรูปตัว L ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนขึ้นไปชมฟังก์ชันด้านบนกันค่ะ ชั้นสองของบ้านนะคะ จะมีขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกที่เราจะพามาดูนะคะ จะเป็นห้องนอนด้านหลังค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ไซส์ใหญ่ค่ะ สามารถตั้งเตียงไซส์ขนาด หก ฟุตได้เลยค่ะ หน้าต่างนะคะเป็นบานสไลด์ บ้านหลังนี้หน้าต่างจะเป็นบานสไลด์ทุกห้องนะคะ จะทำให้บ้านนะคะ ดูไม่อึดอัดและไม่ทึบค่ะ ถัดมานะคะ ห้องน้ำชั้นสอง อย่างที่แจ้งค่ะว่าห้องน้ำเนี่ยกว้างมากๆค่ะ ส่วนชั้นสองเนี่ยจะแบ่งในส่วนของโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับห้องน้ำ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องที่สองค่ะ ลักษณะของห้องนะคะจะเป็นรูปตัว L ค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถตั้งเตียงไซส์สามฟุตได้ค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ จะใช้เป็นห้องของเด็กๆ หรือว่าจะทำเป็นห้องเก็บของหรือห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะ มีหน้าต่างเป็นบานสไลด์ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้นะคะจะมีประตูนะคะ สามารถเปิดออกไปตรงระเบียงได้ค่ะ เป็นบานสไลด์ ห้องนี้กว้างเช่นกันค่ะ สามารถตั้งเตียงไซส์ตั้งแต่ สามถึงหก ฟุตได้เลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาที่ตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทางคุณเจ้าของบ้านนะคะ ฟรีในส่วนของค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเรานะคะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ